โอ้ my god โคตรแจ๋วเลยคุณผู้ชมอะไรกันวันนี้ โอเคครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมีสู่รายการ victorycast นั่นเอง และวันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเอง แต่ว่าเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดูหมู่บ้านแปลกประหลาดภายในเกม Minecraft กันนะฮะต่อจากคราวที่แล้วนะฮะที่ผมได้ทำการรีวิวหมู่บ้านที่อยู่ใต้ดินไปถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะไปดูหมู่บ้านที่อยู่ภายในถ้ำกันนั่นเองโอ้ เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะฮะว่ามันจะเจ๋งแจ๋วมากน้อยขนาดไหนคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่า ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็อยู่ภายในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะและเกมเรากำลังเล่นอยู่นะตอนนี้คือ Minecraft Windows สิบ กันนั่นเอง และก่อนเราจะไปเล่นกันสำหรับใครไม่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้เราด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับเรามีช่องใหม่แล้วชื่อว่า victorycast เอ็กซ์ ทู นั่นเอง ซึ่งภายในช่องนั้นนะครับตอนนี้น่ะเราเล่นเกม Minecraft พี อี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง จริง ๆ แล้วนะครับหมู่บ้านเนี่ยจะมาทำการรีวิวภายในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมมันอยู่ภายในถ้ำถูกต้องไหมครับคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการแฮ็กนะฮะโดยการที่จะทะลุแอ่งน้ำลงไปนะฮะเพื่อไปหาหมู่บ้านนั้นเลยเออเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะฮะว่ามันจะเจ๋งแจ๋วมากน้อยขนาดไหนนะครับเอานะคุณผู้ชมหนึ่งสองสามไปแล้วฮะคุณผู้ชมนี่นี่นี่มีช่องอยู่นะเรียกง่ายว่าเป็นช่องดึกดำบรรพ์เลยก็ว่าได้นะฮะโอ้ยโคตรลึกนะฮะอ่าลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะฮะว่าโอ้ shit oh my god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  เดี๋ยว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 มาจากไหนวะเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะในตัวเรามีอะไรปะในตัวเรามีอะไรที่เกิด damage ได้ไหมคุณผู้ชมเอ่อบล็อกได้ไหมคุณผู้ชมเอ้ยบล็อกได้อยู่บล็อกได้อยู่นะฮะ what the fuck ดูเหมือนกับว่าไอ้เจ้าตัว baby zombie นี้นะฮะมันอยู่ภายในน้ำนั่นเอง แล้วมันมาได้ยังไงนี่ผมก็งงเหมือนกันนะครับแต่เหมือนกับว่าตอนนี้ภายในตัวเรานะคุณผู้ชมมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยนะฮะเอ้ยมีลาวา มีลาวา นี่แน่นี่แน่ตายไปซะเจ้าหนูน้อยโอ้โหเก็บลาวามาครับคุณผู้ชมเก็บลาวามานะฮะเดี๋ยวกันนะผมเก็บไม่ได้คุณผู้ชม what the fuck โอ้ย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 เกิด damage เกิด damage นะฮะโอเคโอเคโอ้โหค่อนข้างจะร้อนแรงมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมอะไรมันจะร้อนแรงขนาดนี้นะฮะโอเค ซึ่งตอนนี้นะคุณผู้ชม baby zombie ก็หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและถ้ำที่เรายังอยู่นะตอนนี้นะคุณผู้ชมก็คือถ้ำของหมู่บ้านวิลเลจเจอร์กันนั่นเองอ่าเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะฮะว่ามันจะเจ๋งแจ๋วมากน้อยขนาดไหนนะครับหลังจากเราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูเหมือนกับว่าจะมีโคมไฟตกแต่งด้วยนะฮะคุณผู้ชมเอ้ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะฮะแล้วก็มีกองไฟด้วยนะครับด้านนี้มีแร่ oh my god รู้สึกเหมือนกับว่าผมเห็น skeleton เมื่อสักครู่นี้นะฮะด้านนี้มีแร่นะฮะคุณผู้ชมว้าวถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยนะครับมีทั้งทองนะฮะแล้วก็มีทั้งเหล็กเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูตรงนี้กันดีกว่าคุณผู้ชม oh my god โคตรแจ๋วเลยคุณผู้ชมอะไรกันวันนี้ ดูเหมือนกับว่ามันอยู่กันเป็นอาณานิคมเลยนะฮะคุณผู้ชมเพราะผมเห็นหมู่บ้านในรูปแบบนี้คุณผู้ชมผมนึกถึงหนังเรื่องนึงเลยนะฮะที่มันทำการย้ายคนนะฮะไปอยู่ใต้หมู่บ้านกันนั่นเองโอ้ยเป็นอะไรที่แจ๋วมากๆเลยนะฮะในตัวเราเหมือนกับว่าจะไม่มีเจ้าตัว minecart เลยนะฮะคุณผู้ชมโอเคไม่เป็นไรนะครับซึ่งตรงนี้เหมือนกับว่าจะมีทางลงให้เราด้วยนะฮะเป็นทางลงรถรางกันนั่นเองโคตรแจ๋วคุณผู้ชมซึ่งตรงนี้นะฮะดูเหมือนกับว่าจะมี iron golem ด้วยนะฮะอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ ถ้าเกิดสมมติว่าผมทำการหาเจ้าตัว minecart ได้นะฮะเราก็สามารถจะแล่นขึ้นไปข้างบนเพื่อออกไปข้างนอกได้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูหลังแรกกันเลยดีกว่านะฮะคุณผู้ชมซึ่งหลังนี้นะครับเหมือนกับว่าจะมีเตียงนอนนะฮะแล้วก็จะมีอุปกรณ์ซ่อมของเล็กน้อยเล็มนองนี้นะครับโอ้โหถือว่าเป็นหลังแรกที่แบบว่าโคตรที่จะ simple เลยถ้าเกิดเรามองดีๆเนี่ยคุณผู้ชมผมคิดว่าอันนี้มันอาจจะเป็นเหมือนกับป้อมยามก็เป็นไปได้นะฮะเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นอะไรที่บอกโคตรจะมินิเลยนั่นเองใต้นี้มีต้นมงต้นไม้นะฮะว้าวสวัสดีเจ้าแกะน้อยนายลงมาข้างล่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ฉันก็อยู่มาตั้งแต่เกิดเลยนะ
ว้าวดูเหมือนกับว่าแกะนี่อยู่มาตั้งแต่เกิดเลยนะฮะว่าแต่ว่า ทำไมมึงตัวน้ำตาลคนเดียววะ <laughs> มันตัวน้ำตาลอยู่ตัวเดียวคุณผู้ชมที่เหลือเป็นแกะขาวนะฮะ What the fuck นายเป็นแกะดำนี่เองเพื่อนไม่เป็นไรนะเราก็เข้าใจนายอยู่เหมือนกันนะครับตรงนี้เหมือนกับว่าจะมีถ้ำเพิ่มด้วยนะคุณผู้ชมโอ้โห และดูเหมือนกับว่าจะมีเจ้าตัว creeper ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมผมทำการสร้างที่กั้นไว้ก่อนเลยนะฮะในส่วนของ monster เนี่ยมันจะได้ไม่มาหาเรานั่นเองนะครับใต้นี้นะฮะดูเหมือนกับว่าจะมีบ้านหลังใหญ่อยู่นะฮะคุณผู้ชมซึ่งบ้านหลังนี้นะครับเหมือนกับว่าจะมีหลายชั้นมากๆเลยนะครับเข้ามามีเตียงนอนนะฮะมีชั้นหนังสือนะฮะคุณผู้ชมสามารถขึ้นมานั่งบนได้นะครับด้านบนนี้เหมือนกับว่าจะมีโต๊ะหนังสือให้เราด้วยนะครับว้าวมันอยู่กันเป็นอาณานิคมในรูปแบบนี้ผมคิดว่ามันเป็นที่แบบว่าโคตรดีมากๆเลยนะผมโคตรชอบเลยฮะคุณผู้ชมและดูเหมือนกับว่าผมน่าจะโชว์ step parkour ได้นะฮะเดี๋ยวผมโชว์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับว่า step parkour ของเราเนี่ยมันอยู่ในระดับไหนเอานะหนึ่งสองสามโบ๊ะไปดีนอ <laughs> โคตรที่จะ simple นะฮะจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับแล้วก็มีทั้งชาวบ้านนะฮะมีทั้งชาวนานะฮะเรียกง่ายว่าเจ้าตัว villager พวกนี้นะฮะมันมีอาชีพของเขาอยู่แล้วนั่นเองนะครับเรามีอาหารไหมอ่ะคุณผู้ชมเออดูเหมือนกับว่าอาหารเราจะไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอทำการโดแถวๆนี้แล้วกันนะฮะจะได้ง่ายๆ simple simple ดีนะครับเรามี seed อยู่ยี่สิบเจ็ดนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะทำการปลูกคืนให้ได้นะครับว้าวตรงนี้ก็เหมือนกับว่ามีช่องเหมือนกันนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นลาวาเลยนั่นเองอ๋อถ้าอย่างนั้นผมขอสักบล็อกหนึ่งได้ไหมแต่ว่าเดี๋ยวเราลองดูกันดีกว่าคุณผู้ชมไม่แน่นะฮะเราอาจจะเจอโต๊ะ craft ก็เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูหลังนี้กันเลยดีกว่านะฮะอันนี้คือกล่องอะไรอะคุณผู้ชมอันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจนะผมต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับเนื่องจากว่าเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยมันมีพวกบล็อกใหม่ๆมาเยอะแยะมากมายนะฮะและผมยังไม่ได้ศึกษามากสวัสดี iron golem โอ้โห ตาแดงล้านฉานมากเลยนะฮะมันจะมาโจมตีเราหรือเปล่าวะคุณผู้ชม What the fuck โอเค ซึ่งอันนี้ดูเหมือนกับว่าจะเป็น store นะฮะคุณผู้ชมซึ่งภายในนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยนั่นเองอ๋อแล้วผมลืมบอกคุณผู้ชมไปนะฮะไอ้บล็อกนี้เนี่ยผมจะเรียกมันว่า store ละกันนะฮะคุณผู้ชมไหนดูซิว่าในนี้มีอะไรเพิ่มเติมบ้าง ในนี้ก็มีแค่บล็อกโง่ๆนะฮะแล้วก็มีเตียงนอนนั่นเอง ซึ่งมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะฮะไหนดูซิคุณผู้ชมว่าหลังอื่นมีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างหลังนี้เราเข้าไปค้นหาแล้วถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมโอเค หลังไหนเราทำการค้นหาแล้วเดี๋ยวผมจะทำการเปิดประตูไว้แล้วกันนะครับไหนดูซิด้านบนนี้มีอะไรเพิ่มเติมบ้างโอ้โห มาเป็นเหมืองเลยคุณผู้ชมผมบอกแล้วนะฮะว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะมีอาชีพของเขานะฮะบางคนเป็น farmer นะครับบางคนก็จะเป็น miner อะไรนองนี้นะฮะซึ่งมันจะปะปนกันไปเลยนั่นเองในนี้น่าจะมีกล่องนะมีไหมคุณผู้ชมไม่น่าจะมีเลยนะฮะไม่มีเลยดีกว่าไม่ใช่ไม่น่าจะมีนะฮะคุณผู้ชมมีแต่ในส่วนของเตาเผาทั้งนั้นเลยนะฮะคุณผู้ชมโคตรจะปู๊บเลยนะครับไอ้พวกนี้คือของชิ้นใหม่ถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าเราน่าจะสามารถเอาไปใช้กับเจ้าตัว Minecraft Survival Life ของเราได้เลยนั่นเองนะฮะ Smoker นะฮะโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะจำจำชื่อมันไว้นะฮะหลังบ้านมีอะไรไหมวะคุณผู้ชม <laughs> หลังบ้านมีอะไรไหมเนี่ยไม่มีแล้วมันจะทำเพิ่มมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับด้านในนี้นะฮะดูเหมือนกับว่าจะมีกล่องเยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชมแต่ว่าภายในกล่องเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเลยนั่นเองนะครับโอ้โห อะไรขึ้นไปอยู่บนนู้นได้ไหมนะคุณผู้ชมมันโคตรเจ๋งขนาดนั้นเลยนะฮะมันขึ้นไปอยู่ได้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับในนี้นะฮะดูเหมือนกับว่าจะเป็นเจ้าตัว loom นะฮะผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคุณผู้ชมมันอ่านว่า loom หรือว่า loop ดีวะคุณผู้ชมอันนี้นะดูเหมือนว่าจะเป็นการทำป้ายนะอย่างเช่นคุณผู้ชมต้องการป้ายในรูปแบบการดีไซน์แบบนี้สีแบบนี้นะครับคุณผู้ชมก็แค่หาป้ายมาแล้วก็หาผงมานะฮะแล้วก็ใส่ชงใส่ชื่อนะครับคุณผู้ชมก็จะได้ป้ายเลยนั่นเองนะฮะอืมก็ถือว่าแจ๋วดีนะฮะคุณผู้ชมอันนี้จะเป็นต้นไม้ของหมู่บ้านนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันดีกว่านะครับผมคิดว่าด้านบนนี้นะมันน่าจะเป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้านอย่างแน่นอนนะฮะเพราะเนื่องจากว่ามันอยู่จุดสูงสุดมากๆเลยนั่นเองในนี้ก็ไม่มีของนะฮะทำไมหมู่บ้านนี้มันอับจนจังวะคุณผู้ชม <laughs> โคตรที่จะอับจนนะฮะสวัสดีครับโอ้โหผู้ใหญ่บ้านนี่เองคุณผู้ชมผมว่าแล้วนะฮะที่ไหนได้ผู้ใหญ่บ้านอยู่บนนี้นะครับอันนี้เหมือนกับว่าจะเป็น map name นะฮะมันน่าจะเป็นโต๊ะทำการสร้าง map โดยเฉพาะเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าบ้านของผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะว้าวโคตรเจ๋งแจ๋วเลยคุณผู้ชมโอ้โห ถ้าเกิดสมมุติว่าภายใน Minecraft Java มีในรูปแบบนี้ผมคิดว่ามันคงเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยโอ้โคตรแจ๋วโคตรแจ๋วนะฮะไหนดูซิคุณผู้ชมว่ามีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับหลักๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมากมายนะฮะหลักๆแล้วก็จะมีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะฮะเจ็ดนะฮะคุณผู้ชมประมาณเจ็ดหลังได้นะฮะถ้าเกิดผมนับผิดต้องขออภัยด้วยนะฮะหลังนี้เข้าไปแล้วนะครับตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะบินอันนั้น baby หรือเปล่าคุณผู้ชมอ๋อไม่ใช่นะฮะมันเข้ามาออกอะไรตรงนี้วะเนี่ยคุณผู้ชมหรือว่าปาร์ตี้มุสลิม มันเข้าไปออกันผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะฮะว่าพวกมันทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ที่แน่ๆแล้วคุณผู้ชมเรามี iron golem เยอะมากๆนะฮะหนึ่งสองนะครับเอ่อแล้วก็ตรงนู้นหรือเปล่าผมไม่ค่อยมั่นใจนะฮะหลักๆนะที่ผมเห็นอยู่นะตอนนี้มีทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะครับก็ถือว่าโอเคนะคุณผู้ชมที่มันจะสามารถช่วยในส่วนเจ้าตัว Villager ได้นะครับสวัสดีเจ้าแมวน้อยโอ้โหหมุนสามร้อยหกสิบองศาเชียร์อะไรมันจะขนาดนั้นวะนะคุณผู้ชมโอเคตอนนี้นะฮะดูเหมือนกับว่าผมอยากขึ้นไปข้างบนมากๆเลยนะฮะแต่ว่าการที่จะขึ้นไปข้างบนแบบ medium medium เนี่ยผมคิดว่ามันคงปูมากจนเกินไปเพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการหาของกันดีกว่าคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมเอ่ออย่างแรกเราต้องมีโต๊ะ craft นะฮะโต๊ะ craft ที่ผมยังไม่เห็นเลยนะคุณผู้ชมยังไม่มีหลังไหนที่มีโต๊ะ craft เลยนะฮะโคตรที่จะเป็นอะไรที่โคตรสปูปมากๆเลยนะครับโอเคเราต้องการไม้หนึ่งบล็อกนะฮะเราไม่มีไม้เพิ่มใช่ไหมคุณผู้ชมโอเคเพราะฉะนั้นนะฮะเราต้องการไม้เพิ่มอีกหนึ่งบล็อกด้วยละกันนะครับโอเคหลังจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการ craft เป็นเจ้าตัว stick อ่ะฮะหลังจากนั้นก็จะทำการ craft เป็น pickaxe นะฮะสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดเลยก็คือเจ้าตัว minecart นะฮะและดูเหมือนกับว่าผมน่าจะหาสามารถทำการสร้างอุปกรณ์ได้นะฮะเพราะเนื่องจากว่าเวลาเราขึ้นไปข้างบนเนี่ยเราจะเจอในส่วนของเจ้าตัว monster นะที่อยู่ภายในน้ำก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการเก็บมานะฮะได้มาห้าเนี่ยคุณผู้ชมว้าวห้าก็น่าจะพอนะแต่ว่าผมคิดว่าผมเอาเพิ่มไปสักประมาณสิบละกันนะฮะคุณผู้ชมจะได้แบบ simple simple ดีนะฮะมันจะได้แบบง่ายๆคุณผู้ชมไม่ต้องอะไรมากมายนะฮะโอเคได้มาทั้งหมดสิบบล็อกนะฮะคุณผู้ชมไหนดูซิว่าเราสามารถทำอะไรกันได้บ้างนะฮะอย่างแรกเลยคือ minecart นะฮะคุณผู้ชม minecart minecart เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมถ้าเกิดผมจำไม่ผิด minecart มัน craft ในรูปแบบนี้ไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวก่อนนะอะไรกันวะนี่คุณผู้ชมเออผมต้องการ minecart นะ minecart ทำไมผมหา minecart ไม่เจอนะฮะเดี๋ยวก่อนนะผมขอลองพิมพ์แป๊บนะฮะ minecart โอ้ ต้องเป็นเหล็กเหรอเนี่ยคุณผู้ชมให้ตายเถอะโรบินนี่ผมเพิ่งรู้นะฮะแล้วตอนนั้นผมจำอะไรมาวะคุณผู้ชมแต่ผมน่าจะจำผิดแน่ๆเลยนะครับเอ่อสร้างเตาเผาไว้ตรงนี้นะฮะเหล็กเหรอคุณผู้ชมเหมือนกับว่าผมจะเห็นเหล็กอยู่แวบๆแถวๆนี้นะคุณผู้ชมได้กับผมจำไม่ผิดนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าผมสามารถทำอะไรได้รวดเร็วมากน้อยขนาดไหนนะครับอ่าต้องการหินนะฮะโอเคหินมีปุ๊บนะครับดูเหมือนกับว่าแถวนี้จะมีหลุมอยู่นะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะฮะแถวๆนี้ป่ะคุณผู้ชมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าด้านบนน่าจะมีอยู่นะฮะใช่ไหมคุณผู้ชมโอเคอันนี้ถือว่าเป็นการลัดสูตรนะฮะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าผมเนี่ยอยากขึ้นด้วย minecart มากๆเลยนะครับแต่ว่านี้ผมก็ขึ้นมาโดยการที่เราจะขึ้นมาหาเหล็กกันนั่นเองนะฮะหนึ่งก้อนสองก้อนนะฮะแล้วก็สามก้อนนะครับแล้วก็สี่ก้อนนะฮะแล้วก็ห้าก้อนนะฮะโอ้โห เยอะเวอร์นะฮะโอเคแล้วก็เจ็ดก้อนนะครับแล้วก็แปดนะฮะโอ้โหแล้วก็สิบก้อน ตามที่เราต้องการมากเลยคุณผู้ชมมันถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะฮะโอเคได้มาทั้งหมดสิบก้อนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะพื้นที่ของเราอยู่ตรงนี้โอเคเพราะฉะนั้นเราก็ทำการยัดเข้าไปนะฮะโอ้โหมีถังลาวาคุณผู้ชมมันเป็นได้แบบ simple มากๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้เราแค่ทำการรอเวลานะฮะให้เหล็กของเราเนี่ยมันเผาเสร็จนั่นเอง
Five minutes later.
โอเคฮะคุณผู้ชมดูเหมือนว่าตอนนี้นะฮะเตาเผาเราน่าจะเผาใกล้จะเสร็จแล้วนั่นเองนะฮะโอ้ยเหลือก้อนเดียวพอดีเลยคุณผู้ชมเห็นไหมผมบอกแล้วนะฮะผมกะเวลาถูกพอดีเลยนะครับโอเคอย่างแรกเลยคือเราต้องการเจ้าตัว minecart นะฮะโอเคอย่างที่สองเลยคือเราต้องการในส่วนของดาบนะฮะเพื่อทำการป้องกันจากในส่วนของเจ้าตัว monster กันนั่นเองนะฮะโอเคเหลือสามนะฮะไม่เป็นไรคุณผู้ชมเหลือสามแล้วจริงๆแล้วผมคิดว่าเราน่าจะทำการ craft อะไรที่มันง่ายๆนะอย่างเช่นเออเป็น pickaxe อะไรนองนี้ก็เป็นไปได้นะฮะหรือจะเป็นขวานก็ได้นะครับแต่ว่าผมทำการเลือกเจ้าตัว pickaxe มาเลยดีกว่านะฮะนี่เรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมและตอนนี้นะฮะเราก็มีเจ้าตัว minecraft เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาลองทำการทดสอบกันดีกว่าคุณผู้ชมว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่าหนึ่งสองสามไปแล้วฮะคุณผู้ชมนี่ <laughs> ขึ้นแบบ genius นะฮะโอ้โหผมโคตรชอบเลยว่ะคุณผู้ชมโอเคแล้วเราก็ออกมานะฮะแค่นี้เองนะฮะคุณผู้ชมหลังจากนั้นนะฮะเราก็เดินไปเรื่อยๆเพื่อไปหาจุดเริ่มต้นของเรากันนั่นเองอ่าจุดเริ่มต้นของเราอยู่ตรงนี้นะฮะเราน่าจะมีบล็อกแบบ simple simple นะครับนี่ไงขึ้นแบบง่ายๆนะฮะโอเคติดด้านบนเราก็ทำการทุบออกมานะฮะแค่นี้เองคุณผู้ชมโอ้โหตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่มืดมากนะฮะเพียงแค่นี้น่ะเราก็สามารถที่จะออกมาจากเจ้าตัววิลเลจทำได้แล้วนั่นเองนะทำไมมันขึ้นไม่ได้วะเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> การว่ายน้ำภายใน Minecraft Windows สิบ นี่ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมโอเค ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมก็วันนี้นะฮะก็น่าจะเป็นประมาณนี้ละกันนะฮะหลังจากที่เราได้ทำการลงไปผจญภัยนะฮะในส่วนของเจ้าตัวถ้ำวิลเลจเจอร์กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์ด้วยติดตามกด subscribe กันนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ไม่พลาดติดตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองสำหรับใครที่มี map ที่น่าสนใจนะครับสามารถส่งมาได้แล้วนะฮะที่แฟนเพจ victorycast กันนั่นเองก็วันนี้นะฮะผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย